สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโค้ชบ้าบอลอัปเดตข่าวฮอตรอบโลกลูกหนังกับสอรามค้างคาววอล์กเอาท์หลังเดกาบี้โดนเหยียดผิว กลายเป็นเรื่องไม่จบไม่สิ้นครับสำหรับการเหยียดผิวในวงการฟุตบอล เมื่อคืนที่ผ่านมาในศึกลาลีกาสเปนเกมที่กาดิซเอาชนะบาเลนเซีย 2-1 มีประเด็นครับ นักเตะทัพค้างคาวเนี่ยตัดสินใจเดินออกจากสนามหลังจากที่มุกตาเดกาบี้กองหลังของทีมโดนฮวนกาล่า ผู้เล่นของกาดิซครับเหยียดผิวระหว่างเกม ก่อนไปฟังข่าวฝากไว้ด้วยครับ เชียร์บอลให้สนุกการเงินมั่นคง แอดไลน์มาเลยนะครับที่ @SL24 การันตีโปรดีที่สุด เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นครับ เมื่อเดกาบี้เนี่ยเดินตรงปรี่เข้าไปหากาล่าหลังจากที่โดนพูดจาเหยียดเชื้อชาติ ในเกมที่บาเลนเซียกับกาดิสผ่านไปเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนั้นยังเสมอกันอยู่ 1-1 โดยจุดเริ่มต้นของปัญหานี่มาจากจังหวะที่กาดิสได้ฟรีคิกครับและโยนบอลเข้าไปในเขตโทษ ก่อนที่เดกาบี้จะบังไม่ให้กาล่าเข้าถึงบอลและยาวเม่โดเมเนกนายทวารก็กระโดดขว้างบอลได้แบบสบายๆ หลังจากนั้นครับกองหลังเลือดเฟนเนี่ยกับกาล่าก็เริ่มมีปากมีเสียงกัน แต่ไม่รู้ว่าแข้งกาดิสพูดอะไรถึงทำให้เดกาบี้เนี่ยวิ่งปรีเข้าไปหาถึงบริเวณกลางสนามครับ และก็มีปากมีเสียงกันอย่างรุนแรง จนทำให้นักเตะทั้งสองทีมต้องรีบเข้ามาห้ามทัพ ในตอนนั้นครับกาเบรียล ปาลิสตาเพื่อนร่วมทีมได้พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้เดกาบี้สงบสติอารมณ์ครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย ไม่สามารถระงับจิตใจได้อีกแล้วทำให้เขาเลือกเดินออกจากสนาม ส่วนบรรดาแข้งบาเลนเซียก็ตัดสินใจเดินตามดาวเตะวัย 24 ปีออกไปด้วย ขณะที่นักเตะเจ้าบ้านก็ไม่สามารถแข่งต่อได้ครับ และก็เดินกลับเข้าไปห้องแต่งตัว แมตช์นี้ต้องหยุดแข่งขันชั่วคราว แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับในครึ่งหลังเนี่ยนักเตะกาดิสได้เดินกลับเข้ามาในสนาม ขณะที่ผู้เล่นทีมเยือนก็ยอมกลับมาแข่งต่อ แต่ว่าเดกาบี้เนี่ยตัดสินใจขอเปลี่ยนตัวครับ เนื่องจากไม่ต้องการลงเล่นเกมนี้อีกต่อไปแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังมีสปิริตครับ เมื่อได้ขอให้เพื่อนร่วมทีมแข่งต่อจนจบ แถลงการของบาเลนเซียผ่าน account สโมสรในเว็บไซต์ Twitter ระบุว่า ทีมได้มีการประชุมกันและตัดสินใจที่จะเล่นเกมนี้ต่อไปเพื่อเป็นเกียรติให้กับสโมสร แต่เราขอประณามการเหยียดผิวในทุกๆ รูปแบบ เราได้รับการขอจากเดกาบี้ให้กลับไปแข่งต่อ นักเตะซึ่งถูกพูดจาเหยียดผิว ได้ขอให้เพื่อนร่วมทีมของเขากลับไปลงสนาม เราพร้อมหนุนหลังและเป็นกำลังใจให้กับมุกตาถือเป็นเรื่องที่sensitive มากๆครับ ไม่น่าเชื่อว่ายุคนี้ยังคงมีเรื่องแบบนี้อยู่อีก มันเอาซะมากๆ จะผิวสีไหนก็คนเหมือนกันครับ หวังว่าทางด้านลาลิก้าเนี่ยจะมีบทลงโทษสำหรับเรื่องนี้ เพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงแสดงความเห็นได้เต็มที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel โคตรบ้าบอล